กราบสวัสดีพี่น้องป้องป่ายเบิร์ดสุคู่สุคนพี่น้องเจ้าขาผู้อยู่ทางไกลและก็ทางไกลในประเทศ และก็ต่างประเทศที่กำลังรับชมผู้ข้าอยู่ตอนนี้เนาะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกับผู้ข้าอีกตามเคยพี่น้องจ๋ามื้อนี้ผู้ข้าสิพาพี่น้องมาเฮ็ด ขันครูไหว้แม่บายศรีเจ้าค่ะ คนที่ประกอบอาชีพเฮ็ดบายศรีหรือว่าคนที่มักหรือว่าคนที่ต้องการเรียนรู้เนาะพี่น้องเนาะหลายๆคนถามผู้ข้ามาว่า เราไม่มีครูไม่มีอาจารย์เราจะเรียนบายศรีได้ไหมเรียนได้พี่น้องเจ้าค่ะผู้ข้ากะครูอาจารย์ของผู้ข้านี่ก็ยกเอาแม่บายศรีเป็นครูเป็นอาจารย์เด้อพี่น้องเด้ออันนี้ผู้ข้าขอเว้าหลายในจักหน่อยเด้อจ้าเดี๋ยวผู้ข้าสิพาไปเฮ็ดเนาะอธิบายก่อนพี่น้องจ๋า ผู้ข้านี่ก็ยกเอาอันแม่บายศรีเป็นครูเป็นอาจารย์เจ้าค่ะก็ยกขันครูเองแต่งขันครูขันครูก็คือขันไหว้ขันขอพรขอสมมาแหละพี่น้องเนาะหลายๆคนก็อาจสิแต่งเป็นหลายๆคนก็อาจสิแต่งบ่เป็นเนาะจ้าสำหรับผู้ข้ามีอาชีพเฮ็ดบายศรีอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะผู้ข้าก็ต้องเฮ็ดดุ ก็คือว่าบางศีลวันศีลวันพระเนาะก็บ่ได้เฮ็ดสู่ศีลดอกพี่น้อง ก็เฮ็ดบายศรีแม่เก้าขันห้าเจ้าค่ะแล้วก็ย่อยกขึ้นหอย่อขึ้นหิ้งเนาะ ก็บูชาแล้วเราก็ขอพรขอขมาอยู่หั่นแหละอันใดเราล่วงเกินเนาะ เฮ็ดหยังบ่ดีบ่งามเราก็บอกก็กล่าวไปพี่น้องก็เว้าไปจมปากจมคอแหละพี่น้องจ๋าหรือว่าไผต้องการที่สิเรียนรู้ก็ต้องแต่งขันนี้ขึ้นมาแต่งขันนี้ขึ้นมาแล้วก็มาเรียนพี่น้องจ๋าเนาะขันนี้ก็คือว่าขันครูเนาะไหว้แม่บายศรีเจ้าค่ะแม่บายศรีบางคนก็บ่เข้าใจแม่บายศรีนี่หมายถึงบายศรีไปประกอบ พาขวัญบ่หรือประกอบบายศรีบ่อันนั้นกับแม่บายศรีคือกันแม่บายศรีนะที่นี่ก็เหมือนเทพเทวดาพี่น้องเจ้าค่ะเหมือนเทพเทวดาที่ปกปักรักษาอย่างเช่นแม่คงคาเนาะแม่คงคาก็อยู่ในน้ำแม่ธรณีอยู่ในดินแม่โพธิ์ศกอยู่ในข้าวแบบนี้นะพี่น้องแม่บายศรีก็เป็นเทพองค์หนึ่งเนาะหรือว่าเป็นเทวดาองค์หนึ่งพี่น้องเจ้าขา ที่ ซักเสียอธิบายแนวใดพี่น้องผู้ข้าก็อธิบายบ่ถูกเนาะ ก็เป็น คือว่าง่ายๆซะพี่น้องจ๋า ก็เป็นเทพเทวดาที่ปกปักรักษาประมาณนี้แหละผู้ข้าคิดนะ ในความคิดของผู้ข้าเพราะว่า ใครที่ติดตามผู้ข้าสิฮู้เพราะผู้ข้าเคยฝันเห็นแม่บายศรี แม่บายศรีมาบอกวิธีเฮ็ดตอนก่อนจะขึ้นบายศรีต้องเฮ็ดแนวใดต้องเว้าแนวใดต้องบอกต้องกล่าว เพิ่นบอกในความฝันเบิดพี่น้องจ๋ามันบ่แม่นความฝันที่เราคิดหลายแล้วเราไปคิดเรื่องนี้บ่มีในสมองแต่ก่อนข้อยบ่เคยคิดเลยว่าก่อนสิเฮ็ดบายศรีก่อนที่เราสิขึ้นบายศรีเราต้องยกมือขอก่อนข้อยบ่เคยมีพี่น้องแต่ก่อนข้อยเฮ็ดแล้วเฮ็ดเลยเนาะแต่ก่อนที่ข้อยสิมาประกอบเป็นอาชีพพอข้อยได้มาเป็นเฮ็ดอาชีพเป็นจิตจลักษณะแล้วมีคนสั่งเข้ามาหลายแล้วบัดนี้ ก่อนบัดนี้นอนกลางคืนก็ฝันนั่นแหละ เว้าความเก่าก็ว่าความเก่าพี่น้อง ก็ฝัน บ่แม่นกลางคืน นอนบ่าย 2 โมง นอนกลางเว็น ฝันว่าแม่บายศรีมาบอก มื้อนั้นเฮ็ดบายศรีเมื่อยแฮงพี่น้อง ของลูกค้าบ่แล้ว แล้วของงีบก่อนเมื่อยแฮง เพราะนอนดึก นอนดึกแล้วบัดนี้เฮ็ดฮอดตอนเช้าบ่ไหว บัดนี้ก็เลยนอนบ่าย 2 ก็เลยฝันเห็นแม่บายศรีเพิ่นมาบอกหั้นแหละว่า ก่อนสิเฮ็ดบายศรีทุกครั้ง เฮ็ดให้ลูกค้าบ่ว่าพาขวัญงานหยังก็ตาม ให้ยกมือบอกเพิ่นก่อน ให้บอกให้กล่าวเพิ่นก่อน พี่น้องจ๋า เพิ่นก็มาบอกวิธีบอกวิธีกล่าว เพิ่นก็มาบอกในความฝันเลยพี่น้อง ผู้ข้าก็ได้เล่าไปแล้วเนาะ มื้อนี้ผู้ข้าก็เลยสิพาพี่น้องมาแต่งขันครู กราบไหว้หรือว่าขอพรแม่บายศรีเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งมาชมนำกันเลยจ้า เว้าหลายเลยพี่น้อง สิ่งที่สิประกอบขันขอขมาหรือว่าขันไหว้ครูแม่บายศรีพี่น้องจ๋า มื้อนี้ผู้ข้าสิเฮ็ดเป็นแม่บายศรีแม่เก๊าเจ้าค่ะ นี่คือองค์ประกอบเด้อจ้า ผู้ข้าบ่ได้เฮ็ดไว้เลยพี่น้อง มาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งไปพร้อมกันเลย บ่ได้ม้วนนิ้วบายศรีไว้พร้อมพี่น้องจ๋า จะเป็นบายศรีแม่เก๊าเด้อจ้า ที่ผู้ข้าเคยเฮ็ดประจำจะเป็นบายศรีแม่เก๊าจ้าพี่น้องจ๋า ม้วนเป็นนิ้วบายศรีแบบโบราณจ้า หรือว่าใส่เสียดแบบประยุกต์ก็ได้เด้อ แต่ผู้ข้าเสียดแบบฉบับโบราณเลยเด้อพี่น้องเด้อ แบบโบราณเป๊ะแต่พ่อแต่แม่เลยเด้อจ้า แต่เฒ่าแต่แก่เพิ่นเฮ็ดเลย ไผเสียดแบบยุคปัจจุบันนี้ หรือว่าเสียดประยุกต์ก็ได้จ้า บ่มีผิดบ่มีถูกจ้า ม้วนนิ้วบายศรีแล้ว แล้วบัดนี้ผู้ข้าก็สิมาเข้าเลยจ้า เข้าช่อเข้าแบบโบราณเลยเด้อจ้า แบบโบราณดั้งเดิมเลยจ้า ก็สิบ่ได้อธิบายหยังมากมายเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็สิมาบอกเป็นความรู้ แล้วก็สิมาอธิบายวิธีแต่งให้เบิ่งเท่านั้นแหละพี่น้อง การเข้าช่อเข้าหยังพี่น้องก็อาจสิเป็นแล้ว เพราะว่าผู้ข้าก็เคยสอนแล้วเนาะจ้า แบบโบราณเลย แบบโบราณนี่เข้าแบบผู้ข้าเลยเด้อพี่น้อง แบบนี้เลยจ้า แบบโบราณแต่พ่อแต่แม่แต่ปู่แต่ย่า ปู่สังกะซา ย่าสังกะสี ตั้งแต่บรรพบุรุษเฮาเข้าแบบนี้จ้ะ ตั้งแต่ผู้เฒ่าโบราณ วิธีเข้าช่อ แต่ก่อนเขาเจ้าบ่ได้ใช้แม็กก็ใช้ไม้ขัดจ้ะ ไม้ขัดนี่บ่แม่นขัดทุกนิ้วเด้ ขัดนิ้วสุดท้ายเลยจ้ะ เขาเจ้าก็ใช้มือเหน็บไว้ หนีบไว้ แล้วก็ห่อไปเรื่อยๆ นิ้วสุดท้ายพู้นเขาเจ้าจั่งสิใช้ไม้ขัด นี่ อันนี้เขาก็บ่ขัด เฮ็ดไปจนเขาพอ เขาจั่งใช้ไม้ขัดอันเดียวจบ ก็แน่นคือกัน ผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดก็ได้ มันอยู่นำแฮงคนเฮ็ดดอกพี่น้อง แฮงคนจับ แฮงคนดึง เจ้าดึงแฮงมันก็แน่น เจ้าดึงค่อยมันก็บ่แน่น สังเกตวิธีเข้าดีๆเด้อจ้าพลิกหันหลังกลับ ลายเปียจะมาอยู่ทางเดียวกันเบิดจ้า เวลาเอาเข้าแบบนี้บ่จำเป็นต้องใส่ลวดเด้อจ้าพี่น้องจ๋าเพราะเข้าช่อแบบนี้นะแม่บายศรีจะโค้งงออัตโนมัติเลยจ้ะ โดยที่ไม่ต้องใช้ลวด ผู้เฒ่าเพิ่นก็คิดได้เนาะพี่น้องเนาะคนตะกี้นะเขาเจ้าคิดได้แนวใดยังวะ แล้วเรียบร้อยพี่น้องเจ้าขาเข้าช่อแม่บายศรีแบบโบราณแม่เก้า แนวนี้เนาะจ้าหอยเปียจะอยู่ทางเดียวกันเบิดเด้อจ้า มันจะโค้งงออัตโนมัติเลยจ้าไผอยากได้ใหญ่กว่านี้ก็เฮ็ดใหญ่เด้อพี่น้องเด้อใบตองผู้ค้ามีแค่เสี่ยงเดียวเสี่ยงเดียวบ่แม่นก้านนึงได้พี่น้องฝั่งเดียวหั้นนะ เหลือตั้งแต่เมื่อวานนี้เลยเอาเรามาเฮ็ดเนาะจ้าบ่ได้ไปตัดตอกใหม่หลังจากนั้นผู้ค้าก็สิประดับดอกไม้ให้เรียบร้อยเจ้าค่ะเพื่อความสวยงามเนาะจ้าจะตกแต่งดอกรักให้เรียบร้อยพี่น้องจ๋า ตอนนี้แม่บายศรีแม่เก้าของเฮาเสร็จเรียบร้อยพี่น้องเจ้าขาแม่เก้าแบบโบราณดั้งเดิมเด้อจ้าดั้งเดิมเลยไม่ประยุกต์เด้อจ้า เห็นไหมจ้าด้านหลังจะเป็นรอยเปียประสานแบบนี้จ้า ด้านหน้าจะเป็นลักษณะแบบนี้จ้าแม่บายศรีจะโค้งงอโดยที่ไม่ต้องใช้ลวดเนาะเจ้าค่ะอันนี้เป็นแม่เก้าวางลงไปจ้า หลังจากนั้นสิ่งที่ต้องเตรียมพี่น้องเจ้าขา ก็คือแต่งขันห้าพี่น้องเนาะ หนึ่งคู่ ขันห้าก็คือว่ามีดอกไม้ห้าคู่เด้อพี่น้องเด้อ สองคู่ สามคู่ สี่คู่ ห้าคู่ ดอกไม้ห้าคู่หรือว่าขันห้านี่ก็คือว่าแทนตัวตนของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ แทนขันห้าก็คือแทนตัวตนของเฮาส่วนแม่บายศรีแม่เก้าก็แทนแม่บายศรีพี่น้องเจ้าค่ะเพื่อเป็นการสักการะบูชาพี่น้องเนาะแล้วก็จะใช้เทียนทั้งหมด5คู่เหมือนกันจ้ะ1คู่ 2คู่ 3คู่ 4คู่ 5คู่พี่น้องจ๋า เทียน5คู่อันนี้ไผ่เสียดใส่กล้วยก็ได้เด้อจ้าเป็นกล้วยห้าซวยก็ได้เด้อจ้า หรือว่าบ่เฮ็ดใส่กล้วยก็เฮ็ดง่ายๆแบบผู้ค้าก็ได้พี่น้องเจ้าค่ะอันนี้ง่ายๆแบบบ้านๆเลยจ้ะ บ่ได้ยุ่งยากพี่น้องจ๋า หลังจากนั้นก็ยกขึ้นเหนือเกล้าเท้าขึ้นเหนือหัวเด้อพี่น้องเด้อ ไผสิเรียนก็บอกก็กล่าว บัดนี้บอกแม่บายศรี ระลึกถึงแม่บายศรีเด้อ ให้สมองปลอดโปร่ง ให้ความจำดี ขอร่ำขอเรียนก็ได้ ให้เป็นไว สมองไว ให้ว่ามือไว ก็เว้าไปหั้นแหละพี่น้อง ให้เฮาเป็น ให้เฮาเก่งเนาะ คันแม่นผู้ใดที่เป็นแล้ว หรือว่าเฮ็ดเป็นอาชีพคือผู้ข้านี่ก็สิมาขอบัดนี้ ขอความเจริญรุ่งเรืองล่ะ ผู้ข้าก็สิบอกขอความเจริญรุ่งเรือง ขอให้มีการมีงานเกี่ยวกับบายศรีเข้ามาหลายๆ ก็สิบอกเพิ่นบัดนี้ อันใดผิดพลาดลูกหลานเคยล่วงเคยเกินก็ขอโทษขอขมาแม่บายศรี ก็เว้าไปแนวนี้ทำนองประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เว้าก็บอกก็กล่าวไปหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ทุกคนก็ต้องมีครูมีอาจารย์ ก็คือว่าแหละ แต่เฮาบ่มีครูมีอาจารย์ เฮาก็แต่งแบบผู้ข้านี่ระลึกถึงครูบาอาจารย์ ระลึกถึงแม่บายศรีเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเฮ็ดนาก็ยังไปแหกนาขวัญเด้ คนอีสานบ้านเฮายังไปแหกตากง แหกตากล้า ยังไปบอกกล่าวแม่โพธิ์ศกแม่นบ่พี่น้อง ลอยกระทงก็ยังขอขมาแม่น้ำคงคา น้ำกินน้ำอาบหั้นเด้พี่น้อง อันนี้ก็คือกันแหละนี่ เพิ่นเฮ็ดให้เฮามีรายได้มีอาชีพ เฮาก็มาระลึกนึกถึง ไผอยากเรียนอยากหยังก็แต่งแนวนี้แหละพี่น้อง ขอเอา บ่ต้องมีครูมีบา ก็ยกอันนี้เป็นครูเป็นบาเฮาโลดพี่น้องจ๋าเนาะ อันนี้ก็เป็นความรู้บ่มากก็น้อยพี่น้องเจ้าค่ะ มื้อนี้ผู้ข้าได้มาแบ่งปันพี่น้องเนาะจ้า แต่งพาน แต่งขันครูไหว้แม่บายศรีเนาะเจ้าค่ะ เป็นลักษณะประมาณนี้เด้อจ้า เฮาสิไปร่ำไปเรียนกับไผก็ตาม บัดนี้เจ้าสิไปหาครูบาอาจารย์ เจ้าอยากไปเรียนกับเขา เจ้าก็แต่งแนวนี้พี่น้อง แต่งแนวนี้แล้วเขาให้เช่าใส่คายจักบาทจักบาท เจ้าก็จั่งใส่ คำตามฮีตอีสานเด้พี่น้องเอ้ย แต่ทางอื่นผู้ข้าบ่ฮู้เด้ แต่ผู้ข้าเฮ็ดมาเฮ็ดแต่แนวนี้เนาะ อันนี้คันอยากให้สวยงามก็เฮ็ดกรวยสวยดอกไม้ใส่ดอกไม้ แต่ผู้ข้าก็บ่ได้เฮ็ด เอาแบบง่ายๆเลยพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สมมาพาควรพี่น้อง เว้าหลายใหญ่ห่างจ้า หากผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ผู้ข้าก็สิขอลาตัวลาไปก่อนจ้า อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน บ่ให้เจ็บ บ่ให้ไข้ บ่ให้จนจ้า พบพ้อกันคลิปหน้า จะไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า